ดูกันหน่อยนะฮะเขาบอกว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่มีผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้ต้องขอชื่นชม
อืม
หน่วยซีล
อืม
ค่ะ
เพราะแกทำได้ทุกอย่างทุกภารกิจจริงๆอันไหนที่ว่าเป็นเคสยากงานยากคนแถวนั้นที่ลงไปช่วยชาวเชียงรายเขาบอกว่าหน่วยซีลทำได้หมดเลยครับ
ค่ะ
เป็นหน่วยสะเทินน้ำสะเทินบกและนี่ต้องแถมให้สะเทินอากาศ
โอ้โฮ สะเทินหลังคาด้วยค่ะ
จริงๆนี่คือความสุดยอดของหน่วยซีลครับหรือหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการปฏิบัติการร่วมกับกองทัพอากาศและหน่วยกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้สูงอายุป่วยติดเตียงที่มีสภาพ หลังหักนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ติดค้างภายในบ้านหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนบ้านไม้ลุงขนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายคือจุดนั้นน่ะหนักจริงๆคุณผู้ชม
แล้วก็คือเขาไม่สามารถออกไปได้ด้วยตัวเอง
ใช่แล้วล่ะครับเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดอยู่บริเวณห้องพักชั้นสองของบ้านแล้วนำใส่เปลเคลื่อนย้ายออกจากหน้าต่างก่อนที่จะนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วใช้สลิงดึงขึ้นไป
นี่
นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย
นี่แล้วเขาก็
ขอเสียงปรบมือด้วยฮะ
เกาะเกาะไปพร้อมกับผู้ป่วยด้วย
ใช่แล้วล่ะครับ
โอ้โฮที่แข็งแรงมากอะ
จริงๆอ่ะนอกจากนี้กองทัพอากาศยังมีอีกภารกิจคือจัดเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงถุงยังชีพที่ประกอบไปด้วยอาหารและน้ำดื่มไปยังชุมชนที่เดือดร้อนหนักๆอย่างชุมชนไม้ลุงขนตรงนั้นนะคุณผู้ชมเอ้ยตรงบริเวณบ้านเกาะทรายและหมู่บ้านปิยพรที่อำเภอแม่สายยังมีประชาชนติดค้างอยู่ในบ้าน ไม่มีอาหารเพียงพอสำหรับการดำรงชีพแล้วเห็นว่าชาวบ้านที่อยู่แถวบ้านนั้นโอ้โหขอความช่วยเหลือกันเยอะแล้วนี่คือภาพจากบนดาดฟ้า ส่งไปให้ชาวบ้านก็อามาช่วยกันช่วยกันหยิบเป็นคนละไม้คนละมือแบบนี้ครับคุณผู้ชมงั้นไปดูภาพเหตุการณ์นั้นหน่อยครับ อ่ะคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ยังส่งเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยเหลือแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้ป่วยอีกสามคนนะครับที่บริเวณหมู่บ้านปิยพรตรงนั้นหนักจริงๆแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้ป่วยสามรายที่ผมบอกไปนะให้ไปอยู่ที่สนามฟุตบอลหลังที่ว่าการอำเภอแม่สายเพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาลต่อไปก็น่าจะเป็นจุดที่แบบว่าพักพิงชั่วคราวตรงนั้น
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าใครอาการหนักๆก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปครับ
ต้องยอมรับว่าน้ำท่วมเชียงรายครั้งนี้หนักหนาสาหัสมากๆจริงๆนะคะ
จริง